สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ใน map Dead Rails นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำ challenge นั่นก็คือผมเนี่ยห้ามใช้คลาสอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยสามารถใช้ได้แค่รถไฟธรรมดาเท่านั้นนะทุกคนเป็น challenge ที่ผมคิดว่ามันยากสำหรับผมมาก แล้วผมก็ไม่เคยทำ challenge นี้มาก่อนเลยนะ คือไม่เคยทำมาก่อนเลยนะทุกคน โอเคนะฮะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะ ก็ไปลุยกันเลยนะ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะขายทองเป็นอันดับแรก แล้วผมก็จะไปซื้อถ่านให้เงินหมดเลยนะ แล้วผมก็จะเก็บกระดาษนี้นะ ซึ่งกระดาษนี้เราจะเอาไว้แปะเพื่อที่ไม่ให้ซอมบี้เข้ามาในรถไฟของเรานะ ซึ่งเราจะแปะไว้ตรงนี้นะ คือผมก็จะประมาณนี้ โอ้ my god กว่าจะแปะเสร็จ แปะโคตรนานแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนว่าเข้ามาได้ไหม ไม่ได้ โอเค แล้วผมก็จะใส่ถ่าน โอเค พวกเราไปลุยกันเลยนะทุกคน ผมอาจจะเสียงแบบแหบหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่สบายนะทุกคน ผมไม่สบาย ความจริงวันนี้ผมอาจจะต้องไปโรงเรียน แต่วันนี้ผมหยุด เฮ้ยทุกคน ผมเจอเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ซึ่งเฟอร์นิเจอร์มันจะมีถ่านด้วยนะ ซอมบี้มีหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มีซอมบี้ด้วยนะทุกคน เอามา เอานี้ เฮ้ย เฮ้ย หมาป่า หมาป่าตั้งแต่เริ่มเกม ทุกคน อุ้ย หมาป่าตั้งแต่เริ่มเกม บ้าหรือเปล่า โอ้ไม่ก็ตาย โอเค เดี๋ยวเก็บศพไว้ ไม่มีหมาป่าแล้วทุกคน เฮ้ย แต่มีหมาอยู่ตรงนู้น โอเค โอ้โห เจอหมาป่าตั้งแต่เริ่มเกม สถานะทุกคน โอเค ไปลุยกันต่อเลย ทุกคน ผมเจอสถานที่ดีแหละ ผมเพิ่งขับมาไม่กี่เมตรเอง ผมเจอไอ้นี่ครับทุกคน ซึ่งมันมีถ่านเยอะมากแต่ผมไม่ไปดีกว่า เพราะเมื่อกี้ผมเห็น Dynamic Zombie นะ หรือไอ้ซอมบี้ตัวระเบิด เพราะมันอาจจะฆ่าผมตายได้ ซึ่งผมไม่ได้ใช้คลาสอะไรเลยไง ผมเจอบ้านอีกแล้วทุกคนน่าจะเป็น general store นะเพราะว่า มันไม่ใช่ด็อกเตอร์หรอกเฮ้ยเจอฟางครับทุกคน เฮ้ย แต่ไม่แวะฮะโอ้แล้วตอนนี้คืนซอมบี้ ข้างหน้ามีหมู่บ้านแล้ว ขอหวังว่าจะไม่มี dynamic ซอมบี้นะ โอเคครับทุกคน oh my god ซอมบี้มาแล้ว โอ้ ขอฆ่าก่อนนะทุกคน โอ้ my god โอเคครับทุกคน ตอนนี้น่าจะเช้าแล้วนะ มีซอมบี้อยู่ไหมเนี่ย อุ้ยยังมีซอมบี้อยู่เยอะเลย ที่มันอยู่ข้างนอกอะทุกคน โอ้ my god โอ้เฮ้ยซอมบี้ตรงนี้ โอ้ยังไม่ได้ฆ่าตรงนี้เลยวางตัวนะ มีไหมเนี่ย น่าจะมีอีกครับทุกคนที่อยู่ตรงรถไฟเรา เดี๋ยวผมขอขับไปอีกนิดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย วันนี้ฝนตกครับทุกคน เฮ้ยนั่นใช่ยูนิคอร์นปะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าใช่ มา เมื่อกี้เหมือนเห็นผมเห็น อะไรวะธนาคารซอมบี้อ่ะ ซอมบี้ ซอมบี้ นี่ไงธนาคารซอมบี้ครับทุกคน เก็บโค้ด โอเคผมจะขับมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ผมกลัวตายมากเลยตรงนี้ ผมขอลากซอมบี้นั่นมา ปึ๊บ ปึ๊บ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 ตาย โอ้ในตัวผมมีน้ำ 100% ซอมบี้วิ่งเร็ว ผมกลัวซอมบี้วิ่งเร็วมันมากัดผมอะ อุ้ยอึ๊บอึ๊บตาย ตายเฮ้ยไม่ตายได้ไงเรา โอ้ my god เฮ้ยผมจะตายแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมขอ AFK ไปเลยผมจะตายแล้วโอ้ my god ผมจะตาย โอ้ my god โอ้ my god ครับทุกคน เลือดผมจะหมดอีกแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งไปเคลียร์ซอมบี้มาแล้วผมก็ โดนซอมบี้ที่มันมีปืนอะ ยิงผมเกือบตายโอ้ คือเกือบโดนยิงนัดสุดท้ายแล้วถ้าโดนยิงนัดสุดท้ายนี่ผมตายเลย โหนี่เหรอนะ ผมไม่นึกว่าไม่ใช้คาร์ดมันจะยากขนาดนี้ โอ้โหผมเพิ่งไปเคลียร์ซอมบี้มา แล้วผมก็เพิ่งรู้ด้วยนะทุกคนว่า มันมี2แบงค์ ก็ผมไม่รู้ว่าไอตัวธนาคารอีกตัวมันอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวผมต้อง AFK อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ซึ่งมันผ่านมา1คืนแล้ว คือผมต้องอยู่หมู่บ้าน2คืนเลยเหรอ ทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการล้างหมู่บ้านนี้ไปหมดแล้วนะ มั้ง แล้วผมก็ได้โค้ดมาแล้วครับทุกคน ก็จะมี2โค้ด ผมว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้จะจมดินคืออะไรเดี๋ยวนะเมื่อกี้จะจมดิน คือตะกี้จะจมดิน เกือบไม่ได้ใส่โค้ดแล้วไง ก็โค้ดแรกผมว่าน่าจะเป็น4แล้วใครมันใส่เลข2น่าจะเป็นฝีมือผมเนี่ยจะใครหรอ5แล้วก็4 1 5นั่นมีถูกด้วย มีบอลแค่ก้อนเดียวนี่ โอ้ ขอให้ธนาคารต่อไปมีบอลเยอะๆแล้วกัน โอเค6 5 5 6 5 6แล้วก็4 4 5เอ้ยมีซอมบี้ข้างในด้วย เอ้ยมีบอลเยอะนะมีบอลเยอะมีบอลเยอะ มีบอลเยอะ โอเคมีบอลเยอะใช้ได้ เยอะมากเลยด้วย โอเคตอนนี้ผมมีบอล25อันละ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปป้อมเลยแล้วกันนะ ไปแบบยาวๆเลย ตอนนี้ก็ เฮ้ย6 โมงแล้วจะมืดแล้วทุกคน ดีนะผมไม่เลือกที่จะไปโอเคตอนนี้ผมก็มาถึงป้อมละโหแล้วมีหมาตายเต็มเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมา ผมจะมา ขายทองกันว่าจะได้เท่าไหร่50เนี่ย6ก้อนก็เท่ากับ50 6ก้อนเท่ากับ300เนี่ย แสดงว่าผมจะมี300 บาทครับทุกคน หวังว่าจะมี ทอชเอ้ยไม่มีทอช แล้วตอนนี้มืดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะซื้อถ่านไปแต่ว่าผมขอซื้อปืนก่อนดีกว่า เพราะว่า ปืนเนี่ย คือต้องมี จริงๆต้องมี คือตอนนี้ผมได้ซื้อปืนมาแล้ว นี่ผมได้ปืนมาแล้วทุกคน ต่อไปผมก็จะไปซื้ออะไรดีวะ ซื้อถ่านแล้วกัน ไม่รู้จะซื้ออะไร แต่ตอนเนี้ย ที่บนรถไฟผมเนี่ยมันไม่มีอะไร กันพวกซอมบี้เข้ามาเลย แล้วผมสามารถเอาหมาป่าไปขายได้ด้วย ซึ่งน่าจะขายได้20ที่จำได้นะ เดี๋ยวทุกคนเอาหมาป่าไปขายกัน ได้20จริงด้วย เดาไม่ผิดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะมาซื้อถ่านข้างในแล้วกัน ควรซื้อนี่ไม่ดีไหมนะ เป็นชุดเกราะนะทุกคน เดี๋ยวจะนี้ก่อน ก็ยังไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ถ่านจำเป็นสำหรับผมนะ ซื้อไป คือผมจะเล่นแบบ speedrun นะครับทุกคน ผมไม่เล่นแบบว่าแวะทุกสถานที่นะ จะเล่นแบบ speedrun ซึ่ง ถ่านนี่สำคัญมากๆเลยครับทุกคน ต้องซื้อไปหลายๆก้อนเลย อย่างน้อยอย่างต่ำนะ อย่างต่ำ20ก้อนนะ 20ก้อน โอเค ผมซื้อให้เงินหมดตัวเลย โอเค ตอนนี้ผมใส่ไปแล้ว เหลือ6ก้อนครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามาติดไว้ตรง นี้แล้วกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ไปกันต่อเลยเว้ย โอ้ตอนนี้ ครบ 10,000 เมตรแล้วทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวผมไปกันต่อเลยแล้วกันนะ ทุกคน ผมเจอ เฮ้ย ผมเจอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรครับ อะไรเนี่ย ผมเจอไอ้นี่แล้วทุกคน อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนี่แหละ โอ้โห my god ไปกัน ไปเลยนะทุกคน มันออกมาแล้วทุกคน มันออกมาแล้ว โอ้ ออกมาเต็มเลย ตอนนี้ ต้องรีบจัดการนะทุกคน เดี๋ยวมืด ที่รู้ใกล้มืดแล้ว อุ้ย แหลก เมื่อกี้อยู่ที่แหลกเฉย มาดิ ก็เข้ามาดิ ก็เข้ามาดิ ก็เข้ามามีปืนแล้วอ่ะ คนมีปืนก็ชิวๆอ่ะ มาทุกคน น่าจะหมดแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวผมรีบกลับไปลงรถไฟก่อน เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมืด ที่เรารู้นะ เพราะว่าเหมือน ประมาณจะเที่ยงละ ไปถึงเที่ยงในเกมนะทุกคน น่าจะบ่าย 2ละ โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วในเกมอะนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บ พวกทองแล้วกันนะ เพราะตอนนี้ต้องจำเป็นมากทอง ผมจะเอาไปซื้อ ถ่านแบบโคตรเยอะมหาเยอะอะ ซึ่งผมจะแวะสถานที่รับแค่สถานที่นี้นะ แล้วสถานที่แวมไพร์พวกปราสาทแวมไพร์แล้วก็ นิโคลัสเทสลาฐานนิโคลัสเทสลาแล้วก็ อะไรนะที่มันเป็นฐานแบบฐานคาวบอยอ่ะ ผมจะไม่แวะนะทุกคน ผมจะแวะที่สถานที่นี้ที่เดียวนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาทอง แล้วกันนะ แล้วก็ Snake Oil ด้วย โอเค วิธีไปตรงที่ลับนะให้ขึ้นบนไหนตรงนั้นมา ก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ครับทุกคน หลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆเลย โอเคครับทุกคน พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้มาตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีของลับอยู่นี้ แล้วมันก็จะมีบอลด้วยถ้าเล่นกับคนอื่นด้วย น่าจะมีบอลด้วย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมอัญเชิญบอสเลยแล้วกัน มา บอสออกมาเลยก็ได้นะ ไหนบอสวะ นั่นมาละ มาละ มาก็ดิ เข้ามาเลย ขอยิงรอเลยเนี่ย เฮ้ย มันติดแล้วครับทุกคน มันโดนกระสุนตัวเอง ทุกคน มันโดนกระสุนตัวเอง มันโดนกระสุนตัวเองจนตัวดำเลย โอเค โอเคไป โอ้อึดมากเลยครับทุกคน โคตรอึดอะ ยาวๆฮะ กระสุนผมน่าจะหมดก่อนนะเนี่ย อ๋อ ตรงหัวนี่เอง ทุกคนใกล้ตายละ แล้วทำไมผมไม่ยิงตรงหัวตั้งแต่แรกวะ ผมนี่โง่เอง มาตรงนี้แหละ เฮ้ย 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 เกือบตาย โอ้ my god โอ้โห เกือบตายเนี่ย
มีใครไม่ทันไหมคะยกมือ
เกือบตาย ให้มันยิงเองแล้วกันนะทุกคน เกือบตายอะตะเกียโอ้โห อุ้ยคืนมืดแล้ว เดี๋ยวผมขอกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาต AFK ไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน จนกว่าจะเช้านะ โอเคทุกคนผมมาแล้ว แล้วบอสมันหายไปไหนวะ อ๋อ มันตายเอง นั่นไงว่าแล้วทุกคน ผมว่าแล้วว่ามันต้องตายเอง โอเคเดี๋ยวผมไปหยิบ Excalibur แล้วผมก็จะไปป้อมเลยแล้วกันนะ โอเค รีบหยิบ ได้มาแล้ว โอเค บ๊ายบายนะชาเวล นายมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วชาเวล Excalibur จะมาแทนนาย โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวผมขับไปป้อมเลยแล้วกัน บ๊ายบายนะ สถานที่มันคืออะไรไม่รู้อะบ่อน้ำมั้ง Still Water อะไรนี่แหละ ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะ ก็เป็นป้อมนะทุกคน แล้วผมก็เจอ นี่คนรับเทสลาทุกคนโอ้โหแม่ก็ เจอข้างๆป้อมเลยอ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมจะ ซื้อถ่านแล้วกันนะ ไม่มีไฟอีกแล้วโอ้โห ผมซื้ออันนี้ติดตัวแล้วกันนะ มันเอาไว้ติดใส่หัว แล้วก็อันนี้ถ่าน ซื้อนะทุกคน ผมจะซื้อให้มันเยอะๆแล้วผมขอไปซื้อนี่ก่อนกระสุนปืนโอเคนะทุกคนก็ เดี๋ยวผมขอ ขับรถไฟไปต่อเลยแล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอวางถ่านก่อน วันนี้คืนอะไร น่าจะคืนซอมบี้ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะ ไปยาวๆเลย โอเคนะเดี๋ยวผมมาแวะหมู่บ้านนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมว่าผมรู้สึกว่า ผมโคตรเทพเลยตอนเนี้ย โคตรมหาเทพเลย ดูนะ แป๊บเดียวผมฟันตายละ อุ้ยเจ๋ยเอ้ยจะเลือดหมด โอ้เกือบเลือดหมด ผมว่าผมใช้ปืนบังรอบดีกว่า มา โอเค โอ้ easy เลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ easy เลยว่ามีกาลิเบอร์เนี่ย โอ้ปราบทีเดียวตายแล้วทุกคน เอ้ยแต่เลือดผมจะหมดนะ เออเกือบหมด แล้วก็มี2แบงค์เลยด้วย ตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วตะกี้นี้ เกือบโดน dynamic ซอมบี้อ่ะ62624นะทุกคน6 2 6 2 4ไม่ถูก โอเคเก็บไว้ น่าจะเป็นโค้ดอีกแบงค์หนึ่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับไปที่รถไฟก่อน เพราะว่าผมคาดการณ์ว่าน่าจะมืดแล้ว ใกล้จะมืดแล้ว แล้วผมก็จะ AFK ข้างในรถไฟ แล้วกัน ตอนนี้เช้าแล้วทุกคน โอเค ผมว่าซอมบี้น่าจะหายไปหมดแล้วนะ หรืออาจจะยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูก่อน ว่าน่าจะหายไปหมดแล้วผมปราบล้างเอานั่นไง อยู่ในบ้านแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านอยู่ดี โอเค ผมมาเอาของในนี่ก่อน ผมจะเอาไอ้นี่ไปขาย Holy Water อยู่ไหนวะ เอา Holy Water นี่ไง Holy Water โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปใส่แบงค์โค้ดแล้วก็กลับกันเลยนะ โค้ดน่าจะเป็น 1 1 แล้วก็ 6 1 แล้วก็ 5 3 ไป โอ้โห มีแต่ทอง ไม่มีอะไรเลย มีแต่ทองทั้งนั้นเลยทุกคน 6 2 6 2 นะ แล้วก็ 4 อุ้ยอุ้ยมีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่ฮะ มีเยอะอยู่ โอ้แล้วก็มีทองเยอะด้วย โอ้โห มีทอง8ก้อน ก็เท่ากับ400 บาท โอเค เดี๋ยวผมจะขับไปป้อมเลยแล้วกันนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมถึง 30,000 เมตรแล้วก็ถึงป้อมแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาขายกันว่าได้เท่าไหร่ โอ้ my god โอ้โห พุ่งไปข้างนอกเลย มาผมได้ 410 บาท โอ้ my god เยอะมาก สำหรับทุกคนอาจจะไม่เยอะนะ สำหรับผมนี่เยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมมาซื้อของดีกว่า เอาเป็นถ่านนะทุกคน ถ่านซื้อให้หมดเลย ผมจะซื้อถ่านให้ครบประมาณ 20 ก้อนนะ ถ้าครบประมาณ 20 ก้อน แล้วพอครบประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะขับยาวๆเลยครับทุกคน ผมอาจจะตัดฉากไปยัน 80,000 เลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ ผมจะไม่แวะอะไรแล้วนะ คือผมต้องการแค่ถ่านอย่างเดียวง่ายๆ ไม่ต้องการอะไรมากละ โอเค ก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ให้เยอะๆเลย ทุกคน ตอนนี้ผมมีถ่านโคตรเยอะเลย เยอะแบบจัดๆเลยตอนเนี้ย โอ้ my god โอ้โห แล้วผมเหลือ 170 ผมน่าจะควรเอาไปซื้อ Snake Oil นะทุกคน เดี๋ยวซื้อ Snake Oil ดีกว่า ประมาณสัก 2 อันแล้วกันนะ ไม่ได้ต้องการเยอะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปต่อยาวๆเลย ถ้ามันมีสถานที่อะไรมา เดี๋ยวผมก็จะแชร์บอกทุกคนดูนะ อุ้ย เนี่ยเจอแล้ว เจอบ้าน อันดับแรกเลยเจอบ้าน ผมเจอหมาป่ามันไล่ตามผม มันไม่ได้ไล่ตามผม แต่มันไล่ตามคาร์บอย เนี่ยผมเจอปราสาทคาร์บอยตอนนี้ผมถึง 40,000 เมตรแล้ว แล้วเมื่อกี้ผมเห็นหมาป่ามันไล่ตามคาร์บอย ตะกี้เห็นไล่ตามกันเต็มเลย เฮ้ยมันไล่ตามผมด้วย ใช่ปะนะ มันไล่ตามผมด้วย ก็เข้ามาดี โอ้โห ตาย ตายชัวร์ ตายฮะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไม่ตายสักทีวะ โอเค ตายละ มันไล่ตามกันมาเป็นกองเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรให้ซื้อเลย เดี๋ยวผมก็จะไปต่อเลยแล้วกันนะ ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอะทุกคน โอเคนะคะทุกคน หลังจากที่ผมผ่านสงครามฟ้าผ่ามา ตอนนี้ผมก็ถึง 50,000 เมตรภายในพริบตาครับทุกคน โอ้โห ถึงแล้ว ความจริงก็ยังไม่ถึงหรอก แต่มันก็นับว่าถึงแล้ว โอเค ก็ตอนนี้ถ่านผมหมดแต่มัน ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่า 4 ถ่านก็เต็มถังแล้วทุกคน แล้วผมมีกี่ถ่านรู้ไหม 20 กว่าถ่านแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห คือผมแบบชิวๆเลยตอนเนี้ย ผมไม่สนอะไรละ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปต่อเลยแล้วนะทุกคน ไปต่อ 60,000 เมตรเลยแล้วกัน ไปอีกป้อมหนึ่งแล้วกันนะ เพราะผมจะไม่แวะอะไรละ ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่ใกล้ชนะแล้วฮะ 70,000 เมตร โอเค ผมว่าผมน่าจะชนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะขับไป 80,000 เมตรเลยแล้วกัน ผมจะไม่ตัดฉากนั้น เดี๋ยวผมจะขับไปให้ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้คือแบบผมโคตรตื่นเต้นเลย ผมไม่คิดว่าผมจะทำมาถึงขนาดนี้ได้ ผมไม่เคยทำเลยนะ ตั้งแต่เล่นเกม Dead Rails มา โอ้ เฮ้ย ทุกคนลืมไปถ่านจะหมด ถ่านจะหมด ลืมไปถ่านจะหมด เฮ้ย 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 ทุกคน ฝนตกเป็นยูนิคอร์น เฮ้ย ฝนตกเป็นเลือดยูนิคอร์น เฮ้ย ทุกคน ฝนตกเป็นเลือดยูนิคอร์น ตกเป็นเลือดยูนิคอร์น อะไรทำไมเกมค้างวะ